Perfect Cut Scream เดือนละคลิป Edition ผ่านมาอีกหนึ่งเดือน ก็ได้เวลาแหกปากอย่าง perfect แล้วครับทุกท่าน อย่าลืมกด Subscribe แล้วไปเริ่มกันเลยครับผม <laughs> title คลิปนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โหแบบกระทูรู <laughs> แม่นี่มาภาษาโตเอ็นชานใต้โลกนี่หว่า อูหูแบบเอลดิช <laughs> มีคนพยายามปล่อยปีศาจอีกแล้ว มันพยายามปล่อยปีศาจในตัวมันฮะ เสียงที่ผมเคยได้ยินมาก่อน หมาชาวล็อก
Cosita. Ay, dame tu cosita. Ah, ah.
<laughs> มันไม่กัดเอาแล้ววะเพื่อนฮะ
Cosita. Ay, dame tu cosita. Ah, ah.
ผมเช่าหมาชาวล็อกแบบนี้ได้ที่ไหนบ้างเนี่ย เออ ดีเว้ย ต้องเลี้ยงยังไงวะ อ่ะ อันนี้ผมรู้ฮะว่าเกิดอะไรขึ้น ของดีของดีดูดูดู
みょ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 。そう、この色をね、調整するやつ。みょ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 。
見てるからね。
เสร็จจ้าโอ้ไม่ ผมว่าลูกโป่งนี่คงไม่ทำให้ขาผมหักหรอกนะ ประชดประชันเหลือเกินอีหอย
Oh no! I hope this really heavy beach ball doesn't break my leg. <laughs>
สม อย่าดูถูกลูกบอลชายหาดครับผม ผมโดนไอ้นี่ปาคอหักมาแล้วครั้งหนึ่งฮะ นี่คือแรตทุยแบบที่ใช้คนแสดงแทน มึงใช้ ซี จี เอาเถอะเพื่อน <laughs> โคตรลำบากเลยอ่ะ แม่มหนังเรื่องนี้ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองคำบทสัมภาษณ์ของนักแสดงให้ว่าต้องขอบคุณเบียร์แปดลังที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้ขอดูอีกรอบได้ปะ นี่คือสภาพของหนังที่ทุกคน ไปหาซื้อจากเว็บตลาดแผ่นปลอมฮะ แผ่นละห้าสิบบาท นี่แหละคือแรตทุยเวอร์ชันที่ทุกคนจะได้ครับผม โคตรลำบากเลยเพื่อน สู้กับฉันไอ้ปีศาจพี่น้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ เอามา ภาคขนาดนี้แล้ว
Okay, I'm helping. Thanks. I'm helping. Fight me, demon! Get out of here, brothers!
พี่น้องไม่รอดสักคนครับผมมันรอดอยู่คนเดียว ข้างในลิฟต์นั้นผมจินตนาการเพลงได้เลยอ่ะอันลาเวลแบบดังขึ้นมาเลยครับผมตอนช้าๆอยู่นะ You made the good สกายดีนันนันบอกว่าผมพาลูกมาเดินขบวนวันฮาโลวีน แต่ดันถูกยกเลิกซะงั้น อ๋อ น่าเศร้า
Oh no. It's okay, buddy. It's okay. No.
เมื่อกี้เสียงหมาจริงหรือว่าทำไมมันถูกจังหวะจังวะขอขอขอดูอีกรอบ
Oh no. It's okay, buddy. It's okay. No.
โอ้ไม่ โอ้ไม่เป็นไรนะเพื่อน เดี๋ยวงานปีหน้าก็มี ดูฟังเสียงมันร้องสิ เสียงร้องโคตรทรมานเลยเสียดายแท้ไอ้หมาเนี่ย
It's okay, buddy. It's okay. No.
กฎข้อที่หนึ่งของไมค์ครับ อย่าขุดตรง ยับกูว่าแล้ววันนี้ผมจะมาผสม Mountain Dew กับเมนทอส จะเกิดอะไรขึ้น
Alright, so you've heard of Diet Coke and Mentos, but now we're gonna do Mountain Dew and Mentos. Get in here.
Are you sure about this, man?
อืม
Yeah, yeah, ready? Okay.
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระเบิดอะตอมิก ลิฟต์ทั้งตะกล้องทั้งคนทำรวมทั้งสามในสี่ของละแวกบ้านแถวนั้น อย่าหาทำจอนลูกรักของแม่ลูกรู้สึกง่วงหรือยัง
Comfortable?
Yes, Mother!
And you, Wendy?
มันจะง่วงได้ไงวะเนี่ยสภาพเนี้ย
Yes, Mother. And you, sweet John, are you feeling sleepy?
ฟังแล้วน่าจะง่วงมากเลยแหละฮะ ก่อนผมนอนผมก็หาวอย่างนี้ประจำแหละฮะ แมวสะดุ้ง อ่ะ อ๋อ น่ารัก คุณผู้หญิง แมวของคุณกำลังอยู่ในโหมดต่อสู้ อย่าเพิ่งไปกวนเขาสิ แมวตัวข้างนอกไม่ขำขี้แตกขี้แตนแล้วหรอดิ จู่ๆแมวในบ้านโจรจับสแกร์โดยเจ้าของบ้านแล้วรอดไหมอะนะเจ้าของอ่ะ นี่คือวิธีหากินตามธรรมชาติของอีกัวน่า อ่าผัก เดี๋ยว ขอดูอีกรอบ <laughs> ผมคิดไม่ถึงว่าผมจะได้เห็นอีกัวน่าตกอะไรสักอย่างหนึ่งอะเกิดมาผมไม่เคยเห็นแม้แต่เสี้ยวเดียวของคลิปอีกัวน่าที่มันหล่นจากอะไรเลยอะก็ยังชั่วฮะประสบการณ์ใหม่ว่ะ roommate ของผมกำลังเล่นอยู่ชั้นบนแล้วมีคนท้าให้เขาตะโกนใส่นกหวีดแบบรูดนกหวีดแบบรูด อ๋อไออันที่ผมเคยใช้ตอนไล่ปีศาจอันเนี้ย อ่ะมา เสียงสุดเลยแล้วกัน
What if you just like scream into the slide whistle?
<laughs> เหมือนตัวการ์ตูนพยายามจะอ้วกอ่ะขออี กรอบ
What if you just like scream into the slide whistle?
<laughs> ตอนต้นเสียงโคตรทุเรศเลยอ่ะต้องซื้อมาเล่นบ้างแล้วแป๊บหนึ่งนะดู Shopee ก่อนเหลือง ใส่รถเข็น perfect สภาจะตัดสินชะตากรรมของคุณหันมาสิ
You look normal from behind, and then when you turn around, <laughs> wait, turn around.
เป็นกิ่งไม้ที่งดงามจริงๆและแล้วเด็กคนนี้ก็กลัวคิงคองไปอีกทั้งชาติเลย perfect ฮะ Jump scare jump scare Yes <laughs> ไอ้ลิงกระจ้อยลอยนั่นไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องกลัวหรอก <laughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผมพยายามเปิดกระป๋องสเปรย์ด้วยมีดผมเดาได้สองอย่างถ้าไม่ระเบิดมันก็ปล่อยกระทูลวงมาเนี่ย
Don't hate me if I don't get this on the first try.
อืม
Alright, <laughs> didn't get it on the first try.
แอะอิมวิก ยับระเบิดที่ฉันหลบอยู่เพราะว่าฉันรักคุณขอให้ฉันอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่า
Ah!
I was hiding under your porch because I love you. Can I stay?
No.
ใจร้ายชิบหายเลยปูอัพเออเป็นแรงขาคนแก่ที่ทรงพลังจริงๆฮะ Enderman เป็นสิ่งมีชีวิตหน้าโง่แค่สร้างบล็อกสูงสามบล็อกมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว
Alright guys, so today I'm gonna teach you how to fight an Enderman.
อืม
So basically, Endermen are three blocks tall, right? So you just gotta build something like this. And now he can't touch me. For some reason, Endermans are like dumb.
อ่ามัน ทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว
So what's up, bro? What you gonna do? Oh dang, I didn't I didn't know they could pick up cobblestone. What the? Wait, yo, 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 chill. Yo, calm down, bro. Calm down.
เอาแล้ว
Uh, bro, bedrock? How do you have bedrock, bro?
<laughs> ไส้แตกแน่เพื่อน <laughs> เคยไม่ดูไหมครับคงไม่ get นะครับผมแต่เดี๋ยวผมอธิบายให้สั้นๆฮะก็คือไอ้นี่ไม่มีทางออกไปจากในนี้ได้ฮะและฉากต่อไปผมคาดว่าไอ้นี่น่าจะโดนแท่งนี้ยัดเข้าบันท้ายแล้ว Top สิบ Minecraft Death ฮะไม่นะเราทำอย่างนั้นกันไม่ได้ถ้าเรายังไม่แต่งงานกันเอาละอันนี้จะโพสต์ได้เปล่าวะเนี่ยอย่าใบ้
I'm not, no! We can't do that unless we are married!
Please make you! Just grab my hand! I'm gonna...
โหแค่จับมือเองน้องมิโกะได้โปรดจับมือผมผมจะล่วงแล้ว ไม่น่าตายนะ ทีหลังก็ขอนางแต่งงานก่อนดิเสียงคุณภาพขนาดนั้นเขาน่าจะโยนคนจริงๆ ลงเหวเพื่อได้เสียงกรีดร้องขนาด <laughs> dark ว่ะคุณภาพจริงๆ sound effect พาดวันสู้กับปรมาจารย์ของเจได
Padawan versus Jedi Master.
รู้ได้เลยใครจะชนะ
I've waited my entire life for this.
Judge me by my size, do you? Hmm?
Jedi Master ฮะ การปืนเลเซอร์แต่ไม่กันลูกตะกั่วสิ่งมีชีวิตที่ท่านกำลังจะเห็นต่อไปนี้คือแพะ หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดบนบก อ่ะ มา มันจะฉลาดขนาดไหน ด้วยความฉลาดสัญชาตญาณเอาตัวรอดเลยแบบพุ่งเข้าหาทันทีครับผมเก้าอี้นั่งขยับปุ๊บแม่มช็อกก่อนเลยห่วยเป็นอย่างนี้ทุกตัวปะเนี่ยขอหาใน YouTube แป๊บ โอ้โหแข็งเป๊กเลย เกิดอะไรขึ้นกับแพะพวกนี้เนี่ย ต้องวิวัฒนาการมาแบบไหนวะเนี่ยถึงอยู่ในสภาพเนี่ย
So let's get Boo out. Come on, buddy. Scoot. And there he goes.
วิวัฒนาการทำอะไรกับแพะวะเนี่ยห่วยอย่าบอกว่าพอหัวใจเต้นแรงเกินปุ๊บระบบประสาททั้งตัวหยุดทำงานไปเลยบางครั้งวิวัฒนาการก็เหมือนเมาเหล้าอยู่ฮะเราต้องให้โอกาสเขาอีกสักร้อยสองร้อยปีอ่ะชื่อคลิปนี้สั้นๆครับผมแปะ What the fuck is ไอ้พวกตัวหนังสือประกอบนี่คืออะไร อันนี้พอคาดถึงอยู่นะมันตลกเพราะไอ้พวกตัวหนังสือเป็ดเนี่ยขออีกรอบ comedy ฮะบันเทิงแบบฝรั่งว่ามันชอบจริงๆเลยมุกแบบเนี้ยฮะมิโกจินี่หว่า ไม่รอดฮะถึงในชาตินี้ทุกคนจะเห็นว่านางไม่รอดครับผมแต่ตัวละครที่นางเล่นอยู่ก็คืออีธานวินเทอร์ครับผมพระเจ้าเดินได้ในโลกแห่ง Resident Evil เลยผมขอบอกให้อัปเดตประตูโลกใหม่ของ Minecraft ผมสาบานท่านี่ลิกโลนะกูจะโกรธมากกูจะปิดคลิปทันทีเลย โอเคค่อยยังชั่วนึกว่าจะได้เจอมีมนั่นอีกแล้วผมฆ่ามันตายไปแล้วในมีมนั่นน่ะได้โปรดจะโผล่มาอีก please แค่ในกลุ่มกูจะบ้าตายแล้วคลิปนี้มีชื่อว่าเอาคืนครับผมผมชอบคำนี้มากเลย
Jesus Christ, why? Why?
อ่าเป็นความสัมพันธ์ที่สุดยอดมากครับผมระหว่างแมวกับคนเนี่ยแอวคลิปนี้นะครับผมมีชื่อว่าปิ้วปิ้วป้ามึงไงกูสะดุ้งเลย Perfectly Cut Boom เอ้าเดี๋ยว มีใหม่แล้วเหรอ Perfectly Cut Boom ไหนลองเช็คคอนเทนต์สิ ไอ้อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าคือดูอีกแป๊บหนึ่งอันนี้ไม่ได้คัดก่อนเลยนะมาแบบสดๆเลยแอ
The meadow we can build a snowman.
ซานต้ายังไม่คิดมากเลยแม่มแดกคิล่าเก็ตเร็ก
Quick, he's changing!
Make my day.
Get wrecked indeed มันคิดยังไงของมันอยู่เปลเป็นเรื่องข่าววะได้เวลาอัปเดตบ้านฉันแล้ว
Update my house, bitch.
รอบที่แล้วก็อยากจะคุยกับพลังงานแล้วรอบนี้มึงจะอัปเดตพลังงานที่บ้านอีก perfect ฮะไม่น่าละช่วงหลังๆวิวัฒนาการถึงไปได้ช้าเหลือเกินนี่คือวิธีเดินทางที่เร็วที่สุดอืมขอโทษครับที่กดหยุดแต่เพลงที่ผมจำได้นี่มัน Happy Wheels นี่หว่าเอาละเอาละเอาไปเอาไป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 กูว่าแล้วเพลงนี้ขึ้นมาต้องไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นแน่นอนครับผมมีใครรู้หรือเปล่าว่าเห็ดประเภทนี้คือเห็ดอะไรอืมคุ้นมากเลยเพื่อน
You know what kind of mushroom this is? You know what kind of mushroom this is?
ศูนย์พันบอกแล้วว่าให้อยู่ในเรื่องตลอดไม่ต้องมายุ่งในโลกความจริงก็พอแล้วน้องเอ็ดแม่น้องดิลุงเอ้าคนเดิมเลยนี่หว่าเด็กเมทัลอืม Yes เมทัลตั้งแต่เด็กเลยเว้ยอนาคตไกลฮะเด็กคนนี้เมื่อเวนอมเข้าสิงเทอราแดกทิลไอ้นกมีปีกไดโนเสาร์มีปีกเนี่ย
It's down the bottom, the other zip.
อ่าเสียงเหมือนเวนอมเป๊ะเลยฮะไปไม่ลิงพรครับหรือเปล่าอีหอยหลอดไม่ใช่ นี่มันคลิปใน TikTok โอ้ No Nut November เพื่อนห้ามตัวเองไว้ก่อน เลือดดีๆฉลาดมากเมนูอืม
I bet he went through there. <sighs> Solid barricade.
ล็อก
Okay, well. Stop. Tripwire.
Good call, babe. อ่าไม่ต้องห่วงฮะตัวละครยังสบายดีเชื่อผมครับผม ไฟไหม้ทุกคนอพยพออกมา chaos chaos อู้จะหนีต่อยังไงวะเนี่ยเพื่อนตรงซ่อนเตียนโดนหน้าต่างเต็มๆเลยไม่น่ารอดแล้วแหละคุณหยอกหมาหมาหยอกกลับ โอ้โหเสียงโคตรดังเลยอ่ะ กูลดเสียงไม่ทันกัดแกเป็นฝันที่เป็นจริงทิ้งตัวลงในสระของเล่น <laughs> อู้ <laughs> อ่าเจ็บจริงๆนะทุกคนได้ยินเสียงแบบลมจากปอดขึ้นมากระแทกหลอดเลยกล่องเสียงปะ นางเด็กเวรนั่นขโมยฮอทดอกของผม เป็น scream ที่ simple สั้นแต่สื่อลึกถึงวิญญาณจริงๆว่ะ เรียกได้ว่าไฟเกือบลุกเมื่อชายคนนี้กินเนื้อแดดเดียวที่เผ็ดที่สุดในโลก
Reaper pepper in it, and apparently it is the hottest beef jerky in the world. I am not getting this stuff in my eyes. Comes with a Carolina Reaper pepper. That's for later. So I'm gonna be eating this and I'm not gonna be reacting. I feel like my spice tolerance has gone up since the last time I tried one of these challenges. So it looks like normal beef jerky.
จะกินโดยที่ไม่ react เหรอเป็นไปเชื่อกูเชื่อกู
One piece down, nothing.
ชิ้นเดียวไม่มีอะไรเกิดขึ้น สองชิ้น
No reaction. I just had three of those.
ไม่มี react
No reaction at all. I'm completely fine. Number four.
ฉันยังสบายอยู่
No reaction. No reaction.
อ่าเพื่อนมึงกินพริกเป็นเป้าเนี่ยพริกทุกเม็ดมี delay สามสิบวินาทีเพื่อนรอดเปล่าวะเนี่ยดูหน้านั่นดิวิญญาณเริ่มหลุดออกจากร่างแล้วทำใจไว้ก่อนเพื่อนสุขสันต์วันฮาโลวีนกับ costume ผีแห่งปี อ่า เทศกาลผีฮาโลวีน เทศกาลแห่งการกลั่นแกล้งจะเป็นวันและเทศกาลที่สวยงามที่สุดแห่งปีเลย วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำแพนเค้กนะครับผม
Mira, Zenitsu, tú no sabes cocinar una maruchan. Mira lo que yo sé hacer. Mira,
อืม
así se cuece la carne. ¡Que chille!
เจเชี่ น่าอร่อยจริงๆเพื่อน แต่ขอบอก นั่นกูไม่เรียกว่าแพนเค้กแต่แต่มึงพลิกขึ้นมาแล้วพยายามจะตบตากูใช่ไหมฮะนั่นคือสัญลักษณ์ใต้โลก ไอเด็กนี่พยายาม summon ปีศาจไม่งั้นไฟเขาไม่ลุกขนาดนี้หรอก คลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนโดยเซเว่นอีเลฟเว่น
セブンイレブンイーブン。あー。
อ่าไม่แปลกครับผม หัวผมก็หลุดออกจากตัวฮะตอนเดินเข้าเซเว่นฮาโลวีนช่างโหดร้ายกับหนูน้อยเหลือเกินหมายความว่าไงพวกหล่อนได้ไอ้ลูกกวาดกินฟรีพวก นี้
No, she's looking over there at the moment. Chloe!
<laughs> roleplay เสมือนจริงใน scp Lab
I love Inferius too.
We're dead! We're all gonna die! And it's all your fault! Oh, fuck! Oh, God! Oh, fuck! Oh, shit!
<laughs> หน่วย เอ็ม ที เอฟ ฮะ ทหารรับจ้าง ของจริงเป็นอย่างนี้ครับผมผมรับประกันนะฮะ กรีดร้องหาแม่สุดคอเลยครับผมเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ฮะ Perfect Roleplay ครับผม สนับสนุน เป็นเสื้อคลุมที่ดูหน่อมแนมที่สุดที่ผมเคยเห็นมาก่อนเลย เอา
Be the gayest jacket I've ever seen.
ไหนวะ
Красная курка! Куда я купил?
นี่บ้านมึงเรียกหน่อมแนมเหรอบ้านกูเรียกว่า hardcore ชัดๆเอ้ยโยเพื่อนเอาแจ็คเก็ตนั้นมาจากไหนหยิบปืนไฟขึ้นมาฮะ Burn bitch เอาล่ะนั่นก็คือทั้งหมดของ Perfect Cut Scream ในวันนี้ครับ ผมรอมาหนึ่งเดือนคุ้มค่าจริงๆเลยทนรอนิดหน่อยคลิปออกมาดีกว่าสแปมเยอะเลยเอาล่ะถ้าเกิดทุกคนชอบ Perfect Cut Scream แล้วก็ซีรีส์ Reddit Review นะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ Perfect มากฮะอิ่มแล้วฮะทำจนจุกแล้วครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ